ต้นกำเนิดผีตาโขนใหญ่นั้นริเริ่มทำกันมานานกว่าร้อยปี ตั้งแต่สมัยคุณยายลอยเครือหงส์ผู้ที่นำเอาวัฒนธรรมผีตาโขนใหญ่เข้ามาในประเทศไทยคนแรก โดยคุณยายลอยมีญาติไปทำงานอยู่ที่หลวงพระบางประเทศลาว แล้วได้เจอกับพิธีกรรมบูชาปู่เยอย่าเยอ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษที่ชาวหลวงพระบางนับถือกันมาก จากนั้นคุณยายลอยจึงได้นำเอาวัฒนธรรมดังกล่าว มาเป็นส่วนหนึ่งในการบูชาบรรพบุรุษ ซึ่งการทำผีตาโขนใหญ่นี้นะคะ จะจัดทำโดยลูกหลานในตระกูลของคุณยายลอยเครือหงส์ และแต่ละปีก็จะทำเพียงสองตัวเท่านั้น นั่นคือหุ่นผีผู้ชายและหุ่นผีผู้หญิงค่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราจึงมักจะได้เห็นการละเล่นผีตาโขน ที่มีทั้งผีตาโขนใหญ่และผีตาโขนน้อย ออกมาละเล่นกันอย่างสนุกสนานในวันสำคัญของจังหวัดเลย